สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ประปาภูเขานะครับ เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่รู้จักนะครับ อันนี้ทาง ทางเหนือเขาจะใช้กันเยอะนะครับ คนที่อยู่บนเขานะครับ ลักษณะก็คือ ดึงน้ำจากที่สูงลงไปที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็อยู่ในป่าตรงที่เป็นน้ำลำธารธรรมชาตินะครับ เราก็จะดักน้ำนะครับ จากก้อนหินเท่านี้แหละ แล้วก็ดึงตามสายลงมานะครับ เรามาพักไว้ตรงบ่อจุดที่เราจะสะสมน้ำนะครับ เพื่อที่จะ ต่อท่อนะครับ ลงไปที่สวนของเราหรือว่าในหมู่บ้านของเรานะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม้ ที่เอามาใส่ตรงนี้ก็คือเราเอามากันใบไม้นะครับ ใบไม้ที่มันร่วงหล่นจาก ต้นไม้ใหญ่พวกนี้นะครับ อ่าเขาก็จะหล่นมาทุกปีทุกปีนะครับ เราก็ต้องเอา ไม้มาบังแล้วก็ ปล่อยน้ำลงข้างบนนะครับ เพื่อที่จะลอดลงไปข้างล่างนะครับ ส่วนใบไม้ก็จะตกอยู่ข้างบน นะครับ ก็ลงก็ลงไปในท่อไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าลงไปในท่อปุ๊บ ท่อก็จะมีอาการตันนะครับ แล้วก็จะมีแรงดันเยอะ ท่อจะแตกนะครับ เมื่อลงไปข้างล่างเยอะๆ น้ำก็จะมีแรงดันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอาไม้มาบังนะครับ บังใบไม้นะครับ แต่ก็กันได้บางส่วนนะครับ พอ ถ้าเป็นฤดูฤดูฝนเนี่ยน้ำจะเป็นน้ำป่าน้ำจะเป็นน้ำสีแดงพวกนี้นะครับ เป็น ตะกอนเยอะๆนะครับ มันก็มีโอกาสมาติดตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำทางมาดูที่เราบ่อยๆนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็สังเกตจากน้ำน้ำมาน้อยนะครับ ก็เกิดจากไอ้พวกนี้มันบังเยอะนะครับ น้ำมันไม่ลงท่อนะครับ ส่วนอันนี้มันล้นออกไปมันก็ลงไปที่น้ำลำธารเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ การทำก็ก่อเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเอาไว้กั้นน้ำเฉยๆนะครับ ให้ ให้กักเก็บน้ำไว้เฉยๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นท่อต่อลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบ้านเราเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แต่การขึ้นมาทำข้างบนเนี่ยมันก็ลำบากมากนะครับ ดูทาง ผมต้องเดินเลาะเขาแบบนี้นะครับ ชันๆแบบนี้ สูงๆแบบนี้นะครับ มาต้องสามกิโลนะครับกว่าจะได้น้ำนะครับ ซึ่งน้ำนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งบนเขามันขุดบ่อ เหมือนภาคกลางไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตาน้ำมันลึกนะครับ มันเป็นเขานะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ในการหาน้ำ มาใช้ในการทำเกษตรนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่การใช้ อ่าเรียกว่าอะไรอะ ใช้แรงดันน้ำจากที่สูงลงไปที่ต่ำนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ส่วนป่านี่ก็เป็นป่าของบ้านนะครับเป็นป่าชุมชนแล้วก็ดูแลป่าด้วยนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคผมก็ขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวดูข้างล่างให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าการต่อท่อลงไปยังไงนะครับ ส่วนชั้นนี้ก็อีกชั้นหนึ่งนะครับจากชั้นเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็จะเตี้ยลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ สามารถดึงลงไปอีกเส้นหนึ่งได้นะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเราต่อท่อไม่ดีมันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือน้ำมันเต็มท่อแล้วนะครับแล้วก็แรงดันเขาดันขึ้นมานะครับอันนี้มันรั่ว น้ำก็ต้องดันออกตรงนี้นะครับ ซึ่งมันมีแรงดันเยอะมากนะครับ เย้ เรียบร้อยครับผม รื่นนะครับรื่นหิน โคตรลื่นเลย ระวังกันด้วยนะเจีย บอกตัวเองนะครับ โอเคไปกันต่อ อันนี้ก็มาถึงจุดที่ ท่อเขาต้องลงแล้วก็ต้องขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีแรงดันเยอะนะครับ เกิดว่าถ้ามันลอยหรือว่ามันมีรอยแตกเนี่ยมันก็จะระเบิดเลยนะครับเห็นไหม เห็นลักษณะน้ำที่พุ่งมาไหมเยอะมากนะครับ น้ำมันก็ มาจากน้ำป่าด้วยนะมันจะไหลมาผ่านตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งก็ ต้องมาเช็คดูบ่อยๆนะครับ นี่ เวลาเขาแตกก็จะมีเสียงแซ่ๆออกมานะเหมือนกับท่อเราแตกครับ มันยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าปล่อยไปนานๆมันก็จะ ตันมาเรื่อยๆนะจนท่อเขาแตกรอยรอยแผลก็จะกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นแผลใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ จากนั้นมันก็จะพุ่งเป็นน้ำพุเลยนะครับ อันนี้ก็มาถึง จุดที่ทำฝายชะลอน้ำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝายที่ เราดัก ดักน้ำไว้นะครับแล้วก็ผันน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปนู่น เพื่อที่จะ แบ่งน้ำตัวเนี้ยไปทำเกษตรนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น น้ำก็จะเป็นน้ำห้วยลงไปเป็น ที่นาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ น้ำก็จะไปจากตรงนี้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะมาแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับไม่มีแห้งนะครับ เพราะว่าระดับน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามาน้อยมันก็จะไปน้อยนะครับมาเยอะก็จะไปเยอะแต่ก็ไม่ไม่ขาดสายนะครับ นอกจากว่าเราจะปิดน้ำตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำนาเสร็จนะครับ น้ำมันก็จะไม่วิ่งไปฝั่งโน้นนะครับก็จะลงตรงนี้นะครับ พอถึงฤดูทำนาก็เราก็มาเปิดประตูนะครับให้น้ำเข้าไป ก็อย่างนี้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะที่นี่ก็ทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนประปาภูเขาเราเราก็จะเดินสายไปตามทางแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดินไปกันต่อนะครับ โอเค เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับหลังจากเราเดินเข้าป่าไปตั้งนาน ก็ข้างนอกนี่ก็จะเป็นนาเลยนะครับเป็น นาอยู่กลางเขานะครับ ออกมาก็จะ โล่งๆแบบนี้นะครับน้ำก็จะผ่านตรงนี้นะครับ จุดข้างบนที่มันสูงกว่าก็น้ำเข้ามาจากที่ผมชี้ให้ดูก่อนเมื่อกี้นะที่เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ น้ำก็จะมาเส้นข้างบนเลยนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ จุ๊บจุ๊บ โอเครถผมก็ยังอยู่นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อตรงที่น้ำถึงนะครับ อันนี้คือจุดที่ น้ำมาพักอยู่ที่บนเขานะครับก่อนที่จะถึงหมู่บ้านนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราไปดูในป่านู้นนะครับเข้าไปในนู้นเลยนะครับ เห็นไหม ป่าที่สูงกว่าตรงนี้นะครับ นู้นนะครับ แล้วตอนนี้น้ำก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่ง มาที่ปริมาณเยอะมากนะครับอันนี้คือท่อสองนิ้วนะครับมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็มาอยู่จุดที่พักบ่อนะครับนี่ เราจะทำเป็นบ่อพักแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อใหญ่เลยนะครับ ก็จะก่อ แล้วก็จะใส่เหล็กทั้งหมดเลยนะครับเพื่อจะกัน น้ำนะครับ ไม่ให้ออกไปข้างนอก ลักษณะน้ำก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นบ่อพักเพราะว่าที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือท่อเขาแตกนะครับ แล้ว ทีนี้เพิ่งทำเสร็จแล้วก็น้ำเพิ่งมานะครับ นี่ พอ ถ้าเราไม่ใช้เราก็จะปิดท่อนะครับ ปิดท่อที่ระบายลงไปข้างล่างนะครับ นี่ คือท่อที่ออกฝั่งนู้นนะครับเราก็จะไปปิดตรงนั้น แล้วน้ำมันก็จะลงไปข้างล่างนะครับไป ตามสวนของเรานะครับ อันนี้คือที่ของผมนะครับเห็นไหมตรงนั้น จะเป็นที่พักน้ำคือท่อที่ชั้นที่สองนะครับที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ ส่วนนี้คืออันชั้นแรกนะครับที่เก็บไว้ ข้างบนนะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ก็ จะมีถ้าน้ำมันเต็มก็จะมีคนแอบมาเล่นน้ำข้างบนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบ่อพักของที่ข้างบนตรงนี้นะครับ ที่เขาให้ ให้เอาน้ำมาพักไว้นะครับ แล้วก็จะแบ่งไปใช้ในสวนเขานะครับ นี่ภาพรวมๆที่สวนก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ที่สวนดิที่หมู่บ้านละกันนะ นี่หมู่บ้านผมก็อยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ลงไปข้างล่าง ส่วนข้างบนนี้จะเป็นที่ทำมาหากินนะครับ คือเป็นสวนต่างๆ ของแต่ละคนที่จับ จับจองพื้นที่นะครับ บางที่ก็จะเป็นสวนยางนะครับ ยางพารานะครับ ส่วนแปลงนี้จะเป็นข้าวโพดนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ เป็นฤดูหนาวแล้วก็เข้า เข้าสู่เดือนเมษาก็จะเป็นฤดูแล้งนะครับ ส่วนที่ของผมก็จะเป็นนู่นนะครับ จะเป็นสวนลำไย แล้วก็ที่ผมทำผักตรงนั้นนะครับ เขียวๆ ประมาณนั้นเองนะครับ ที่ผมทำส่วนตรงนี้จะเป็นที่ที่ผมทำลำไยนะครับ ประมาณสิบไร่นะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ ส่วนข้างล่างที่มันต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นที่นานะครับ เวิ้งนาที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น สีเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำนะครับ จะมีบางเจ้าที่ทำนะครับ ช่วงนี้ปีนี้มันแล้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ ทางภาคเหนือเขาแจ้งไม่ให้เผานะครับเห็นไหมเห็นจะมีควันมาเรื่อยๆเห็นไหม มันก็จะมาจากเพื่อนบ้านข้างๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นเชียงรายนะครับ ติดกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็จะเผาป่าเผาอะไรกันนะครับ มันก็จะครึ้มๆนิดนึงนะครับ บอกกับกล้องด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ ประมาณจะหกโมงนะครับ แสงก็ไม่ค่อยมีนะ กล้องก็ไม่ค่อยเห็นชัดละ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ